EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
คุณอยู่กับอ้อมนะคะ5 โมงเย็นกับอีก 20 นาทีในวันที่หลายๆคนเห็นท้องฟ้าแล้วก็รู้สึกหวั่นๆว่าเอ๊ะฝนจะตกไหมจะเจอยังไงเพราะว่ารถก็อาจจะติดในบางพื้นที่นะคะก็เรียกได้ว่าในหลายๆที่ก็ติดเป็นปกติยังไม่ได้มีส่วนของฝนเข้ามาในเขตของกรุงเทพแต่ในหลายๆพื้นที่ก็อาจจะมีแล้วแต่เห็นบอกว่ามันก็เบาลงบ้างนะคะคุณผู้ฟังอ่ะ ก็ เผชิญกันไปตามเขาเรียกว่าทีละจุดทีละอย่างนะคะเหมือนกับที่เราถามคำถามคุณผู้ฟังเอาไว้ว่าเอ๊ะถ้าคุณต้องขึ้นเครื่องบินหรือการเดินทางของคุณแล้วคุณเจอคนที่ เขาอาจจะพูดคุยกันเสียงดังแล้วทำให้คุณ นอนหลับไม่ได้หรือคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันหนวกหูนิดนึงคุณจะจัดการกับสิ่งเหล่านั้นยังไงระหว่างใส่หูฟังให้ตัวเองรู้สึกว่าอ่ะมีตัวช่วย บอกพนักงานบนเครื่องบิน หรือว่าบางคนอาจจะบอกเลือกที่จะบอกเองบอกกับคนที่เป็นเจ้าของเสียงเอง ซึ่งคำตอบมันคละกันมากนะคะหลายคนก็ใช้วิธีใส่หูฟังนั่นแหละไม่อยากมีปัญหากับใครบางคนก็บอกว่าเลือกที่จะบอกก่อนแล้วถ้าบอกแล้วยังไม่ได้ก็ค่อยไปบอกพนักงานนะแต่ก็ยังไงจะพยายามพูดดีๆ ก็จะพยายามเพราะไม่อยากสะสมความโกรธเอาไว้ที่ตัวเองแต่ก็ขอให้ได้พูดบางคนก็เลือกที่จะบอกว่าใช้แบบว่าวิธีบอกพนักงานเลยดีกว่าไม่อยากให้ตัวเองต้องปะทะใดๆก็แล้วแต่ค่ะเลือกวิธีที่เหมาะกับคุณและควบคุมอารมณ์ได้ก็แล้วกันนะคะอันนั้นคือเรื่องของอารมณ์ควบคุมได้ไม่ได้มันต้องใช้หลายฝ่ายแต่สิ่งหนึ่งที่ควบคุมได้ค่ะควบคุมรายจ่ายค่ะคุณผู้ฟังจะจ่ายดอกเบี้ยบ้านแพงไปอีกทำไมย้ายบ้านมาอยู่กับออมสินจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงเงินเก็บก็มากขึ้นกับสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์จากธนาคารออมสินช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการผ่อนชำระที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ย 0% ต่อปีวงเล็บนะคะ3เดือนแรกค่ะสำหรับวงเงินกู้ตั้งแต่ 1.50 ล้านบาทขึ้นไปอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปี 2.85% ต่อปีผ่อนสบายสูงสุด 30 ปียื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมถึง 15 ตุลาคมนี้นะคะโดยได้อนุมัตินะคะและจัดทำนิติกรรมสัญญาภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและแอปพลิเคชัน MyMo สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เราคุ้นเคย GSB Contact Center 1115 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคนรู้ใจแมวฮาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30%อร่อย work แน่ Mix Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัว แรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้ โปเต้ ปาปริก้า คอนเน่ กรอบอร่อย สนุกไปด้วยกัน และเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
คืนนี้ full team นะคะ เจอกันค่ะพุทธพุทโธกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30% อร่อย work แน่ Max Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัวแรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้ โปเต้ปาปริก้าคอนเน่กรอบอร่อยสนุกไปด้วยกัน เริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus ค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าขอให้คุณผู้ฟังเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยเรายังคงพูดแบบนี้ทุกวันละค่ะ เพราะว่าเราก็เดาอะไรไม่ได้หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็พยายามมีสติก็แล้วกันนะคะ ก้มๆเงยๆมากๆ บางทีมันเคยไม่เป็นอะไรอยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเดินทางดีๆค่ะ ขอให้คุณถึงจุดหมายถึงบ้านปลอดภัยอย่างที่บอกนะคะ แล้วนอนพักผ่อนให้เต็มที่ให้กำลังใจตัวเองว่าเฮ้ยเก่งจังเลยผ่านมาได้ครึ่งสัปดาห์แล้วครึ่งหน้าผ่านไปเกินครึ่งแล้วด้วยเพราะว่าวันพุธกำลังจะจบเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เตรียมตัวทำงานสบายๆแล้วคุณผู้ฟังและเดี๋ยวพอวันศุกร์เราซ้อมมันหยุดกันอีกทีคิดแค่นี้เราก็มีความหวังแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ พร้อมตื่นมาทำงานด้วยความกระปรี้กระเปร่าเห็นไหมกว่าเราจะรวมให้ร่างกับกายเราร่างกายกับจิตใจเราตรงกันได้เนี่ยพร้อมทำงานก็พฤหัสเข้าไปแล้วค่ะขอให้คุณมีความสุขนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวอยู่ต่อนะคะคืนนี้อย่าลืมนะคะเรามีนัดกัน 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยปตท.สผ.
เป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุ่มฟ้าท้าทาย
เรื่องมันก็เนิ่นนาน ที่สองเราได้ร่วมทาง และจบลง ด้วยการบอกเลิกรา เราทั้งสองแยกย้ายและเริ่มต้นใหม่ รักเราที่พ้นผ่าน เหลือเพียงแค่ภาพเลือนลางแค่จางจางเบลอเบลอไม่ชัดเจน จนดูเหมือนว่าฉันนั้นลืมไปหมดแล้ว แต่ความบังเอิญหรือโชคชะตาพาให้เราได้ย้อนมาพบกัน ไม่เจอตั้งนาน บรรยากาศเดิมๆและช่วงเวลา เสียงของเธอรอยยิ้มแววตา พาทุกความทรงจำกลับคืนมา เพิ่งจะรู้ว่าเธอไม่เคยหายไป จบไปแล้วหัวใจ ยังแอบซ่อน ไว้ ภาพรอยยิ้มในวันเก่า เรื่องราวของเรา จะนานเพียงใดยังเหลือในหัวใจ เพิ่งจะรู้เวลาไม่เลือนลบไป ความคิดถึงมันยังไม่เคยจางไป แค่เพียงได้เห็นหน้าเธอ น้ำตาก็เอ่อ เพิ่งรู้ว่าฉันยังรักเธอเท่าไร ไม่เคยจะลืมเลย